ต้องบอกว่า ปอปูนะฮะจาก
จาก
เขวาสินรินทร์นะฮะ
ขาวสินรินทร์นะคะ
รับผิดชอบในพื้นที่
ตำบลตะกูกนะคะ วันนี้นะคะของอำเภอเขวาสินรินทร์นะคะ
ใช้ไม้ด้วยนะฮะ
ร่วมกับสกรนะคะ หรือใครที่ยังไม่รู้จักก็คือศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนอกระบบเนาะ ก่อนนะแต่ก่อนก็คือเรียกกศนเนาะวันนี้มาเนี่ยท่านกำนันรูปหล่อก็มาด้วยนะคะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมคะคุณครูอันนี้พี่ชอนนะคะพี่ชอนเกษียณแล้วก็ยังเสียสละเวลามานะคะ ให้ความร่วมมือกับทางอำเภอมาอบรมส่งเสริมอาชีพนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เนี่ยกลุ่มกำลังตั้งใจทำกันนะคะ
เกี่ยว
เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนที่เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ
เฮ้ยเกี่ยวครับ
เราทำไม่เป็น
ก็เป็นการทำกล้วยฉาบ สอดไส้นะครับ เราเห็นว่าหลังจากที่เอาสับปะรดนะครับที่ หั่นเป็นชิ้นนะครับแล้วก็เอามาคั่วกับน้ำตาลแล้วก็จะมีการใส่น้ำผึ้งด้วยเพิ่มความหวาน จากนั้นนะครับ กล้วยส่วนหนึ่งก็เราจะนำมาตัดนะเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อที่จะ เอามาทอด ให้กรอบ ทอดให้กรอบนะครับ ตอนนี้พร้อมใบเตย ใบเตยเนี่ยเอาไว้ ให้มันหอมเนาะเพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมค่ะ
ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็หวานหวานเลยนะ หวาน ฝั่งนี้ก็เป็นความกรอบ ก็เป็นการทำนะครับการทำ ของกล้วยฉาบนะครับจากนั้นก็ นี่นะครับก็จะมีการ มาแกะ ตอนนี้กระบวนการแกะใช่ไหม
ติดกันค่ะมันติดกัน
กระบวนการแกะ กระบวนการแกะที่มันติดกัน
อันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะคนแก่ฟันไม่ดีก็กินได้
ทำไมต้องว่าคนแก่ฟันไม่ดีเลย เช่นคนพูดใช่ไหมฟันไม่ดี ด่าเนี่ยตกเนาะ แก มีเก่งคราว กับเรื่องจะสงสัยแต่เกิดอ้อยเลือด
นี่นะครับก็ กระบวนการ ทำ ของพี่น้องเรานะ
กำลังจะต้องเรียง